ดวงชะตานะครับประจำวันนี้มีดังนี้นะครับอาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับแล้วก็ชุดที่2ครับแล้วก็ชุดที่3ลองเลือกดูนะครับว่าจะเลือกชุดไหนดีครับ1 2 3นะครับเลือกชุดไหนดีนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็เปิดได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะครับ เป็นยังไงบ้างดวงชะตาช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสที่จะไปได้สวยอยู่นะครับแล้วก็ work พอตัวนะครับก็แต่ต้องมุ่งมั่นหน่อยแล้วกันนะครับโดยรวม ถือว่ามีโอกาสที่จะก้าวหน้าดีครับแล้วก็ไปได้สวยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ยอดเยี่ยมพอตัวเลยครับขอเพียงแค่คุณมุ่งมั่นหน่อยครับภาพลักษณ์ดีหน่อยแล้วก็ทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งครับถ้าปรับสถานจุดนี้นะ ดีเยอะมากๆแบบสุดตัวอยู่เหมือนกันครับ โอเคมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ชุดที่2เป็นไงบ้างครับ โดยรวมนะครับไพ่ใบนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับระวังเรื่องความเครียดความขัดแย้งความนอกใจของสามีภรรยากันด้วยครับระวังรักทรมานด้วยช่วงนี้ยังไม่เด่นในวันนี้นะครับระวังความบาดหมางข้องใจแล้วก็การไม่ไว้ใจกันและกันนะครับถ้าอยากให้ดีกว่านี้อย่างแรก คุณต้องเป็นคนที่ ไม่ผิดศีลข้อกาเมครับแล้วก็อย่าเครียดง่ายแล้วก็ ไม่ทำตามใจลงตัวเองนะครับถ้าปรับสองจุดนี้จะค่อยๆดีขึ้นครับแต่หน้าไพ่ยังไม่ค่อยเด่นมากเนอะ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ชุดที่3เป็นไงบ้างครับ โดยรวมนะถือว่ามีโอกาสไปได้สวยครับมีโอกาสที่มีชีวิตที่มั่นคงแล้วก้าวหน้าเราไปได้สวยดีนะครับแต่ โดยรวมไปได้สวยนะครับขอเพียงแค่คุณอ่ะเป็นคนที่ เข้มแข็งกับตัวเองหน่อยครับให้ได้ประมาณ2เท่าครับและภาพลักษณ์ดีรับรอง work โคตรมากครับถ้าคุณเข้มแข็งได้จิตใจ2เท่ามากแล้วภาพลักษณ์ดีที่บอกเมื่อกี้ครับภาพลักษณ์ดี work มากครับโดยรวมดีมากครับ ประมาณนั้นนะครับภาพลักษณ์ดีนะครับไม่ใช่ <laughs> ถ้าจิตใจมั่นคงเป็น2เท่าเมื่อไหร่แล้วภาพลักษณ์ดี work สุดๆครับ work ที่สุดนะครับโดยรวมดีมากครับดีสุดๆเลยครับดีกว่า2ชุดแรกครับก็โดยรวมนะครับดวงชะตาประจำวันนี้ของคนชุดที่3ก็มีประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามีดวงชะตาวันนี้ถ้า3ชุดเลือกกันนะครับอาจจะว่าชุดที่3เป็นชุดนะครับก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนตอนนี้จะขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรมอนี่สวัสดีครับ